คิวเลนสบายเลยแต่ไหลอะคิวเลนไหลโอ้โหจังหวะนี้ไหลหมดเลย เลือดเหลืออย่างไร
เนี่ย
แล้วก็แค่นั้นแหละคิวเลนเอ้ยต้องให้ถึงมือหรือไงแค่ถามดิ
อืม
อุตส่าห์รอให้
โอ้
โอเคฝากติดตามช่องพงศธร Channel ด้วยนะ
เบคคิว
โอ้ จบ
โอเคครับผม เปิดคลิป
วันนี้เราฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้เรามาเล่นกันแบบขำๆ
ฝากติดตามเพจพงศธร
จินตนาการ
Channel ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราอยู่กับแก๊ง
ถามถามป่ารู้จักรู้จักเพจโอเล่เปล่า
เอาสามก็ตรงนี้แหละ
โอ้จบแล้วนาคอนเราเข้าโอ
ไม่ไม่เพจ ลองลองลองเพลงว่าโอ้เล่วุฒิชัยอ่ะ
โอ้จบ
เปิดฟาร์มไก่ชนอยู่
คิวเลยไม่เอาโอ้
โอ้มีแต่ พอบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองอัดคลิปมีแต่คนโยนอ่ะโอ้ โอ้ โอ้แบบ โอ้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 แล้วค้อนเลย นี่นะครับอันนี้นี่ตัวติดเบต้ามากเลยนะดูนี่ ดูตัวถังเลย นี่ตัวเบต้าสุดๆนะเอออยู่อันดับแซบบวกแซบบวก
ทำไมทีมเราเลือกตัวแบบโซนเดียวกันเลยไม่มีมนุษย์เลยมีคิวเลนกับเทลอยู่สองคนเป็นมนุษย์
โอ้ยอาชีพตอนเล่นตัวลงแล้วไม่ได้โชว์เลย
เออโอ้ไม่ได้โชว์โอ้
โอ้
โชว์
เอฟซีเห็นวันนั้นยอดรับชมเจ็ดคนเนี่ย
นี่ช่วยแจก
เพจโอเล่
เฮ้ย ไม่มันมากไปหรือเปล่าเจ็ดคนเลยเหรอเจ็ดล้านหรือเปล่าหรือเจ็ดแสน
ใช่พี่ เจ็ดคนเจ็ดคนปกติคนสองคน
เจ็ดคนเลย
เอาหน้าหมาดู
เนี่ย
ก็หลงก็มาดูทางหลงคนหนึ่งพี่กดเผลอกดออกแค่ไม่ทัน
เล่ต้อง จบแล้ว กูเล่เล่ต้องแจกแจกให้รู้จักกว่านี้
กดออก
ใช่พี่ แจกแบบให้ฝั่งตรงข้ามเขาเขาเฮ้ยทำไมมันเล่นดีจังวะอะไรเงี้ย
ล่อล้อหลอกวันไหน ทางซานใช่ไหมพี่จะบ้าทางซาน อะไรคือทางซานวะ
ถังซาน ถังซานไม่มีมีแต่ถังสามสอง
สอง
โอ้พี่เล่พี่เล่อย่าดิโอ้พี่เล่ โอ้ตัวแรกก็จะแจกแล้ว
โอ้ยพี่โอ้โห เช็คเลือดอยู่ ขอเลือดนะ
โอ้โห
เอ อ โอ้ โหพี่เล่พี่เล่
เป็นไง
โอ
โอ้พี่เล่ไปแล้ว
ไง
้
พี่เล่มาแล้ว
เป็นไง
โอ
โอ้พี่เล่พี่เล่
้
ดู
หนักเลยหนักเลย
พี่เล่ โอ้พี่เล่รันวงการแล้วพี่เล่
ดึงโดนดึง
โอ้
โอ้ตาแรกก็รันวงการเลยอ่ะ
ต้องอย่างนี้แหละวันนี้เวลาอัดคลิปเนี่ยแหละเขาต้องแจกให้รู้จักก่อนเออแจกให้รู้จัก นั่นไงสามตัวเป็นไงโอ้
แจกก่อนขายใช่ไหม้เนี่ย
โอ คิวเลนสบายเลยได้ไหลอะคิวเลนไหลโอ้โหจังหวะนี้ไหลหมดเลย เลือดเหลืออย่างละติดอะ
อืม ผม
สบายเลย มาถูกจังหวะพอดีอะ โอ้โตโร่เอาเรื่องอะ
ตอนแรกเรา
ไม่ต้องทำอะไรก็ไม่ตายโตโร่อะ
ขายอ่ะ
ยืนเฉยๆอะพี่ตัวนี้เล่นเล่นโคตรง่ายอะ
เดี๋ยว
พี่พี่เล่
เล่นตำแหน่ง เล่นให้เป็น
พี่เล่นยังไงวะแบบเล่นมั่วก็ไม่ตายอะเอ้ยเอาเรื่อง
เล่นตำแหน่งคีปเนี่ย
คลิป
จบแล้ว
เอ้าคลิปเราคลิปเรามันเกิดอะไรนะพี่ป้อมเขายังไม่หมดทำไมคลิปตัวใหญ่ออกนั่นน่ะ
ดึง
ไม่ใช่อันนั้นคน
มาไงอ๋อ
คนคนไม่ใช่คีปโอ้ไม่ว่าเลยอย่างนั้นนะ
โอ้ตายแล้ว มันเหมือนไง
ไอ้ฟลอเรนติโนหาย
หมดหมด
ปั่น
หมด
เอา เอา
หมดสวยอะครับ
เฮ้ยเอนโซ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 ครับเอนโซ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 กูกูเกม
โอ้ ทำดีมากคิวเลนไม่เสียแรงที่สั่งสอนมา
อืม เราสาเทน
เออ
เล่น ตั้งหลายตา
ช่องเขา
ทำดีทำดี
เออ อันนี้ train ให้คิวเรนนี่
เล่นเออเล่นให้มันอย่างนี้ดิ
สามร้อยหกสิบห้าวันเต็มเลยนะ เออ
เล่นให้มันอย่างนี้ดิ
เอ้ยเอนโซหิวเอนโซหิวกูอีกแล้ว
เออมันต้องเอาอย่างนี้ดิเออเข้ามาแล้วก็ออก
เอนโซมันหิวจริงว่ะ
ให้มัน เข้ารู้จักเป็นบ้างคิวเลนเออทำดีทำดี
ยูเรนไม่ช่วยเมื่อกี้
หมด
แล้วก็แค่นั้นแหละคิวเลนเอ้ยต้องให้ถึงมือหรือไง
อืม
ถามดิ
อุตส่าห์รอให้
โอ้
โอเคฝากติดตามช่องพงศธร Channel ด้วยนะครับ
ไม่กล้าคิว
โอ้โห จบแล้ว
บอกเลยช่องเนี้ยลูกชิ้นโคตรเด้งอ่ะ
โอ้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ขายน้ำกิน ขายขายลาบ
เอาเนี่ยเอาปิดร้าน
โหแล้วอย่างนี้ตอนนี้ก็ไม่ได้คิวเลยเนี่ยถ้าเล่นกันอย่างนี้
โซโล่จะเอาคิวไปทำไมพี่
โอ้ จริง
ไม่ต้องเอามันเปลืองคิวอ่ะ
โอ้
เฮ้ยเทลนอนบ่อเออว่ะเฮ้ยจริงด้วย
โอ้ยแล้ว โอ้ ไอ้เหี้ยเกิด
โอ้กดวาร์ป
พี่พี่
มาสี่ตัวติดแล้วเนี่ย
พี่ง่าย
พอแล้วเด้อ อืมไม่เดินออกจากบ้านแล้วเด้อ
วาร์ปไม่ยอมกดวาร์ปอ่ะ
หยุดใครก็หยุดได้หยุดหยุดฟอร์เรนหยุดไม่ได้จริง
อืม
ตายตายเฉย
มันกดอันติอะเมื่อกี้
แม่งเดินออกจากป้อมแม่งตายเลยอ่ะเดียว
ซ้ายมีเอาซ้ายมีเอาซ้ายมี
กอดป้อมแล้วเด้อไม่ออกแล้วเด้อ
พี่พี่พี่อย่าเดินนำหน้าเลยพี่โอ้พี่นำหน้าตลอดพี่อะ เรามันต้อง
หิวอะ
เอ้ย เมื่อกี้เปิดอันติค้างไว้ฮายายืนโดนอันติตายฟรีไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้แรงเกิน ยูเลนช่วยตีหน่อยอยากได้บัฟขอขอขอโอ้โห แล้วอย่างนี้สแปมช่องเลยไม่ติดตามนะเฮ้ยอย่างนี้
เออโอ้น้ำใจประเสริฐเลยนะ
โอ้ กะจะเอา เอฟ ซี สองแสนกว่าคนไปติดตามซะหน่อย จบแล้ว โอ้ดูอะ เออเออเออเยอะเยอะเยอะ แล้วใครเข้าไปเนี่ย โอ้โซโลโซโล
โอ้พี่เลขแล้ว
ทีเล่ทุกรอบอ่ะ
เราเล่นกันแมวอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เอาเด้อไม่เอาเด้อ
นะ
อือหือโดน
ใครก็ได้อย่าไม่เอาพอเลนไม่เอา
โอ้โห อยู่เลนแรงจัดเลยว่ะ
ก็บอกแล้วคิวเลนแรงถ้าไม่ไม่เสียแรงยังสั่งสอนมาเกือบสองปีอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวตายฟรีเลยกู นี่นี่ล่อล่อให้คิวเลนนะนี่ ตามจริงเลย
พอแล้วเด้อเลิกแจกแล้วเด้อ
อืม
คิวเลนเล่นดีๆหน่อยเล่นดีๆหน่อยไม่เอาไม่เอา
อยู่เล่นไป
ขอจริงจังหน่อย ทำเล่นไปแล้วนะเราเนี่ย
อ่า
ฝั่งมันหนักพอเลนตัวเดียวเลยฮะ ต่อให้มันนะไม่ออกตัดเลือดนะบอกนะ พี่เล่เป็นกระสอบทรายนะเจอคิวเลน โอ้โหแม่งก็ลำอยู่นั่นแหละ นี่เลยมาดิโอ้โห
นำโตโร่เนี่ยมันจะหิวไปเลย
ครับ แล้วโตโร่ตายด้วยนะอุ้ยโอ้ศูนย์เจ็ดน่ะโอ้ศูนย์เจ็ด โอ้ ใครอ่ะใครเนี่ยศูนย์เจ็ดอ่ะ
โกไม่ใช่เหรอ
เอยพี่เล่เอยพี่พี่อาร์ตกี่ดาวละตัวหลักไอดีหลัก
เราอะ
หนึ่งพันสามร้อย
ร้อยแปดใช่ไหมใช่ปะ
น้อยไปพี่น้อยไป <laughs> นี่เซิร์ฟพนมเปญว่าพันพันสามร้อยกว่าดาวเนี่ย
เดี๋ยวมันเอาไป
อินเดียเลยก็
ปล่อยไหนเนี่ย
มันไม่มีตัวเล่นไม่หนุกไอดีเนี่ยอยากเล่นฮายาเล่นเมดเกียนก็ไม่มี
แบบ
ไอ้มี่แม่งกระลำอยู่นั่นแหละเย้ยมันจะลำไปไหนเนี่ย โอ้โหตายเลย พอเลนแม่งเอาเรื่องจริงนะพี่ลำดูดิ
หรือมัน
รอ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
เออ
ดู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 มันยืนดูมันยืนเอนโซ เอามันนี่พี่นั่นแหละ นั่นแหละสวย ยืนล่อล่อตาล่อใจ
เล่นเลยเล่เล่เล่เฝ้าไว้เล่เฝ้ากลางไว้ เออเออแค่แค่
เฮ้ยเอนโซมันดึงหลัง ไม่ดังคลิปบนมานะ
เดี๋ยวที่บนมังกรดัง เฮ้ยทาง
เอาเอาเอาอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ตายเยอะเกินอายเขาอ่ะเอาเอา ไปได้ไหม
เดี๋ยวมา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็
ตายเยอะเกินไปอายเขาเอาเอาใหม่เอาใหม่
เอออันนี้แหละอันนี้แหละแล้วแท็กแท็กเลยแท็กเลย
อายเขาเอาใหม่เถอะ
แท็กเลยแท็กเลย
<laughs>
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.